แนะนำเลยนะครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเฮ็ดบาปผมแท้
ใช่ นั่งตรงกลาง เสียงก็ไม่แรง แต่ไปอยู่ตรงนั้น กูนั่ง กูบ่ได้นะ กูเออเบิด มานั่งใกล้ๆ ลำโพง
พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่าพ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
นักสู้ผู้นี้ สู้ต่อไป แม่นพ่อสิบ่อยู่ครับ สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนแต่เช้าฮอดค่ำ ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พ่อขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าครู ล้มลุกคลุกคลานนั้น หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย ลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ยามใดทอ DNA พอสิโอบกอด นักสู้ ก็ยังสูบฉีดล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดี ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหาเป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA ขึ้นหอดพ่อเด ขึ้นหอด ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเด้อ สายเลือดนักสู้ครับ เป็นกำลังใจชีวิตฝ่ายผมครับ
สามารถจะเข้าไปใกล้ได้
หลายคนเดินตามฝันในวันที่สำเร็จเราพอบ่ได้อยู่นำ เช่นผมครับ มาหอดเส้นชัย แล้วก็พอบอยู่ จะได้ สิ่งที่ผมเห็นในมือนี้ครับ มองเห็นครับ ลูกชายพ่อผู้นี้ครับ สู่ต่อไปครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย แอบน้องห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่
สายเลือดนักสู้ DNA นักสู้ ลูกไส้ลาพ่อสงกรานต์ครับ หนุ่มโจยมนินทร์ อุ้ย อ่อนซ่อนพี่น้องทั้งน้ำอ้อมเนาะ
จับมือบอกว่าให้บายหำเนี่ยพะนะ
ห่วย โอ้ เอาแต่มือกับพ่อละ
เออ โอ้ย มีแต่ผู้เฒ่า เออ ผู้สาวๆ ยังสี่
แน่
เออ ยังสี่
เออ
เอาได้ครับ โอ้โห ครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก
เออ เอา
ให้ตายสิ
พูด
เออ ยังสี่แม่ โอ้ย
เออ เอา อ่ะ ในช่วงนี้เอาพระเอกน้อยเฮาออกมาบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวสิให้ทีมงานพระเอกน้อยเฮาลงไปหาพี่หาน้อง ถือบาตรถือเบี้ยลงไปนะครับ เชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญต่อยอดผ้าป่านำกัน ตอนนี้ล้านกว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกหลานลงไปนี่ก็สิมอบให้กับวัดบ้านเฮานะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ ฟังเพลงไปนำ เฮ็ดบุญกันไปพร้อมครับ
สำบายดีครับพี่น้อง ราศีสไลด์ คนสิรวย ส่งเสียงในเร็ว คนสิรวยเป็นอะไรเร็ว ฟังเพลงนี้กันแล้วครับ ร้องเพลงเพื่อการกุศลครับ จำเพลงนี้ได้ไหมครับ จบแบบเท่ๆ ครับ ร้องเพลงเพื่อการกุศลนะครับ รอบนี้ทำบุญไปพร้อม ฟังเพลงไปนำ พิเศษสุดสำหรับคนบ่มีผัวกันแล้วกันครับ
ทำบุญไปนำพี่น้องครับ ฟังเพลงไปพร้อม เงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับวัดเลยนะครับ ต่อยอดครับ
ห้องเลยห้องใส่กันครับ สายตาเธอก็ฮู้อยู่เด้อ ว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ
ไว้เท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจในช่อง
เฮ็ดดีนำสุยา
JO1 Official ด้วยนะคะ
สวดนำสุยา
ขอให้ปังๆ ทุกคนรวยแล้วรวยอีก
ปานด้วยตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไปกับพ่อเข้าใจ